สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสาร ที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวนะครับว่าชาติสมาชิกนาโต้นั้นได้มีการเปิดฉากซ้อมรบทางนิวเคลียร์นะครับในขณะที่ทางด้านอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียอย่างดมิทรี เมดเวเดฟก็ออกมาเตือนนะครับว่าการที่สหรัฐนั้นจะจัดหาขีปนาวุธโทมาฮอคให้กับยูเครนอาจจะลงเอยด้วยสถานการณ์เลวร้ายสำหรับทุกฝ่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งแย้มถึงความเป็นไปได้ที่รัสเซียนั้นอาจจะตอบโต้ด้วยอาวุธนิวเคลียร์เช่นเดียวกัน เรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันทางช่อง THaUpdate ครับ มีการรายงานข่าวว่าองค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโตได้เริ่มต้นการซ้อมรบนิวเคลียร์ประจำปีในเนเธอร์แลนด์นะครับโดยเริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางด้านมาร์ค รูเตอร์เลขาธิการของนาโตนั้น กล่าวถึงการซ้อมรบว่ามีความจำเป็นเพื่อส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังผู้มีโอกาสเป็นศัตรู การซ้อมรบที่มีชื่อว่า Steadfast Noon ซึ่งมีระยะเวลา สอง สัปดาห์เกิดขึ้นท่ามกลางสิ่งที่รัสเซียอธิบายว่าเป็นความตื่นตระหนกต่อต้านรัสเซียที่แพร่กระจายในหมู่ประเทศยุโรปตะวันตกโดยกล่าวหาว่านาโต้กำลังติดอาวุธให้แก่ทวีปและเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าโดยตรงกับทางด้านรัสเซีย ในการประกาศซ้อมรบทางด้านมาร์ค รูเตอร์บอกว่าการฝึกซ้อมเหล่านี้ช่วยให้มั่นใจว่าการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของนาโต้นั้นยังคงมีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ การรบการซ้อมรบ Steadfast Noon นั้นในปีนี้เป็นไปโดยที่มีเนเธอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพโดยใช้ฐานทัพอากาศ Volkel Air Base ซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการหลักขณะที่องค์ประกอบการสนับสนุนประจำการอยู่ที่ฐานทัพในเบลเยียม อังกฤษและก็เดนมาร์กตามข้อมูลของนาโต้การซ้อมรบครั้งนี้จะมีเกี่ยวข้องกับอากาศยานประมาณ เจ็ดสิบ ลำจาก สิบสี่ ประเทศสมาชิกซึ่งรวมถึงเครื่องบินแบบดั้งเดิมและเครื่องบินที่มีขีดความสามารถ มีบุคลากรประมาณ สองพัน นายเข้าร่วมโดยได้รับการสนับสนุนจากเครื่องบินลาดตระเวนการเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศและเครื่องบินบัญชาการและควบคุมอย่างไรก็ตามนาโต้เน้นย้ำนะครับว่าจะไม่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ระหว่างการฝึกซ้อม ทางด้านรัสเซียยังไม่ได้ออกแสดงความคิดเห็นต่อการซ้อมรบในปัจจุบันแต่ก่อนหน้านี้เคยประณามการซ้อมรบ Steadfast Noon ในอดีตว่าไม่ได้นำไปสู่อะไรนอกจากการเพิ่มความตึงเครียดซึ่งอยู่ในระดับสูงอยู่แล้วอันเนื่องมาจากความขัดแย้งในยูเครน เจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวหาว่าประเทศยุโรปตะวันตกรวมตัวกันในสิ่งที่ทางด้านยูริอุชาคอฟที่ปรึกษา ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเรียกว่าความบ้าคลั่งต่อต้านรัสเซียทางด้านยูริอุชาคอฟบอกว่าภูมิภาคนี้ได้ใช้ถ้อยคำที่ก้าวร้าวอย่างยิ่งและเป็นลบอย่างมากต่อรัสเซียพร้อมกับเผยแพร่คำโกหกที่เรียกว่าไม่ควรจะเป็นไปแบบนั้นเกี่ยวกับประเทศรัสเซียด้วย เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นกล่าวว่ายุโรปตะวันตกได้โหมกระพือความตื่นตระหนกเกี่ยวกับภัยคุกคามของสงครามรัสเซียที่ถูกกล่าวอ้างโดยเรียกความกังวลดังกล่าวว่าเป็นบทสวดที่ไร้สาระและเรียกร้องให้ผู้นำในภูมิภาคหันไปมุ่งเน้นแก้ปัญหาภายในประเทศของตน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินยังได้สนับสนุนให้มีการขยายการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์โดยเรียกร้องให้สหรัฐตกลงที่จะขยายระยะเวลาของสนธิสัญญานิวสตาร์ทปี สองพันสิบ ออกไปอีกหนึ่งปีและงดเว้นจากการดำเนินการใดๆที่อาจทำลายความสมดุลใน ปัจจุบันด้วย ในขณะเดียวกันนั้นทางด้านดมิตรีเมดเวเดฟอดีตประธานาธิบดีของรัสเซียได้ออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ส่งคำเตือนไปว่าการที่สหรัฐนั้นจะจัดหาขีปนาวุธโทมาฮอคให้แก่ยูเครนอาจลงเอยด้วยสถานการณ์ที่เลวร้ายสำหรับทุกฝ่าย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ดมิตรีเมดเวเดฟซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองประธานสภาความมั่นคงแห่งรัสเซียและมักพูดยุแย่โดนัลด์ทรัมป์บ่อยครั้งบนสื่อสังคมออนไลน์กล่าวว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกแยะระหว่างขีปนาวุธโทมาฮอคติดหัวรบนิวเคลียร์กับติดหัวรบทั่วไปหลังจากมันถูกยิงออกมาแล้วรัสเซียควรตอบโต้ได้อย่างไรล่ะชัดเจนอยู่แล้วเมดเวเดฟกล่าวในเทเลแกรมดูเหมือนเป็นการแย้มว่าการตอบโต้ของรัสเซียอาจจะเป็นการใช้อาวุธนิวเคลียร์ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาเป็นอีกครั้งที่ทรัมป์พูดเป็นนัยสำคัญว่าเขาอาจมอบขีปนาวุธพิสัยไกลโทมาฮอคแก่ยูเครนถ้าปูตินไม่ยอมยุติสงครามในยูเครนใช่ผมอาจจะบอกกับเขาถ้าสงครามไม่ยุติและเป็นไปได้อย่างมากที่เราจะทำมันทรัมป์ยังบอกว่าเราอาจจะไม่ทำหรือเราอาจจะทำก็ได้พวกเขาอยากเห็นโทมาฮอคพุ่งไปในทิศทางที่พวกเขาอยู่หรือเปล่าผมคิดว่าคงไม่ดมิตรีเมดเวเดฟเขียนตอบโต้ว่าความหวังเดียวในเรื่องนี้คือหวังว่ามันจะเป็นแค่คำขู่หลอกๆอีกครั้งอย่างเช่นครั้งที่ส่งกองเรือดำ กองเรือดำน้ำนิวเคลียร์เข้าใกล้รัสเซีย คำกล่าวอ้างถึงถ้อยแถลงของทรัมป์เมื่อเดือนสิงหาคมที่บอกว่าได้สั่งการให้เรือดำน้ำนิวเคลียร์สองลำของสหรัฐเคลื่อนเข้าใกล้กับรัสเซียตอบโต้ในสิ่งที่เขาเรียกว่าความเห็นยุ ยั่วยุอย่างมากจากดมิตรีเมดเวเดฟเกี่ยวกับความเสี่ยงของสงคราม ปูตินเองนั้นได้เตือนว่าการจัดหาขีปนาวุธโทมาฮอคให้กับยูเครนจะทำลายความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซีย ในขณะที่ขีปนาวุธชนิดนี้มีพิสัยทำการ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรดังนั้นมันจึงสามารถตอบโต้ได้ทุกหนทุกแห่งในผืนแผ่นดินของรัสเซีย หนึ่งในนั้นรวมถึงกรุงมอสโกเมืองหลวงของรัสเซียอีกด้วย ด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นะครับผู้นำของยูเครนก็อ้างว่ายูเครนนั้นจะใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคเพื่อจุดประสงค์ทางทหารเท่านั้นจะไม่ใช้โจมตีพลเมืองในรัสเซียถ้าได้รับมอบจากทางด้านสหรัฐอเมริกา ในขณะเดียวกันนั้นครับคิริล ดมิทรีเยฟที่ปรึกษาประธานาธิบดีของรัสเซียได้เปิดเผยว่ารัสเซียและสหรัฐนั้นยังคงมีส่วนร่วมในการเจรจาอย่างต่อเนื่องโดยอาศัยข้อตกลงที่บรรลุการประชุมสุดยอดที่阿拉สกาแม้จะมีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าสตีฟวิตคอฟทูตพิเศษของสหรัฐได้สูญเสียอิทธิพลภายในคณะบริหารของโดนัลด์ทรัมป์ไปแล้ว การประชุมที่阿拉สกาในเดือนสิงหาคมถือเป็นการพบปะกันแบบตัวต่อตัวครั้งแรกระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยการหารือมุ่งเน้นไปที่การยุติความขัดแย้งในยูเครนและการฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียแม้ว่าจะไม่มีความก้าวหน้าครั้งสำคัญแต่ผู้นำทั้งสองต่างบรรยายว่าการเจรจานั้นมีความคืบหน้า หลังการประชุมสุดยอดวิสคอฟนักธุรกิจจากนครนิวยอร์กและทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ก็ทำหน้าที่สำหรับภารกิจสันติภาพรวมถึงเป็นผู้เจรจาหลักในประเด็นยูเครนและตะวันออกกลางได้เผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์ในสื่อตะวันตกเกี่ยวกับประสบการณ์ทางการทูตที่ขาดไปและความล้มเหลวในการบรรลุข้อตกลงดมิทรีเยฟซึ่งมีส่วนร่วมในการหารือที่阿拉สกาได้ปฏิเสธรายงานข่าวที่ระบุว่าสถานะของวิตคอฟในสหรัฐนั้นอ่อนแอลงแล้วโดยได้โพสต์ผ่านช่องเทเลแกรมของตนบอกว่าในฐานะสถาปนิกและผู้เจรจาหลัก เบื้องหลังแผนฉนวนกาซาของทรัมป์ซึ่งรัสเซียก็ได้ให้การสนับสนุนวิตคอฟยังคงรักษาและเสริมสร้างบทบาทสำคัญของเขาไว้อย่างมีนัยสำคัญ ข้อความดังกล่าวมีขึ้นภายหลังจากมีการรวมตัวของทูตพิเศษซึ่งเป็นคนกลางการจัดทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสซึ่งรวมถึงการแลกเปลี่ยนตัวประกันขนาดใหญ่ดมิทรีเยฟได้อธิบายว่าแนวทางของวิสคอฟเป็นไปตามหลักการปฏิบัติและยืนยันว่าการเจรจาระหว่างรัสเซีย และทีมงานของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังดำเนินต่อไปบนพื้นฐานของข้อตกลงที่บรรลุในการประชุมสุดยอดที่阿拉สกา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยูริอุชาคอฟที่ปรึกษาประธานาธิบดีรัสเซียคนหนึ่งบอกว่าข้อตกลงที่บรรลุในการประชุมสุดยอดกลางเดือนสิงหาคมนั้นไม่เป็นที่พอใจของยูเครนและผู้สนับสนุนในยุโรปซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ต้องการให้วิกฤตยูเครนได้รับการแก้ไขอย่างสันติอย่างไรก็ตามเขาเน้นย้ำนะครับว่านี่ไม่ได้หมายความว่าข้อตกลงเหล่านี้ไม่ได้ถูกนำไปปฏิบัติขณะที่เซอร์เกย์เรียฟคอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียกล่าวนะครับว่าแรงผลักดันอันทรงอิทธิพลเพื่อสันติภาพที่สร้างขึ้นโดยการประชุมสุดยอด阿拉สกาได้ถูกดับมอดลงไปโดยหลักแล้วด้วยฝีมือของผู้สนับสนุนสงครามในยุโรปก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ได้ออกมาปกป้องสตีฟวิสคอฟโดยบอกว่าการถ่ายทอดจุดยืนทั้งของรัสเซียและสหรัฐได้อย่างแม่นยำและเป็นตัวแทนของจุดยืนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โดยทางด้านปูตินเองก็กล่าวเสริมว่าการวิพากษ์วิจารณ์ผู้พิเศษนี้สามารถมาจากผู้ที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์หรือแนวทางของเขาต่อประเด็นยูเครนเท่านั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งเอาไว้นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศไม่ว่าสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศการเมืองระหว่างประเทศเรื่องราวทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญสำคัญนะครับเรื่องราวของเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์นวัตกรรมต่างๆผมนำมาฝากคุณผู้ชมกันทุกวันนะครับรวมถึงท่านเข้ามาแล้วท่านสามารถสนับสนุนช่องTHaUpdateผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับมีให้เลือกสามรูปแบบตั้งแต่เดือนละหนึ่งร้อยบาทแบบสามร้อยบาทหรือว่าแบบหกร้อยบาทนะครับหรือท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นหรือท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks สำหรับข่าวที่ท่านชื่นชอบก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับ